วัสดีค่ะ วันนี้เฮามางานมินิอยู่ที่โคราชเนาะค่ะพี่น้อง
บ่ให้ทายจ้ะ
ให้ทายแน่ ดารา
จ้า
ดาราช่องไหน เรื่องมองแต่สุดนี่
ช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณ เกาหลาย รู้เลยว่าเกิดยุคไหน
จนว่าเขาเซามีแล้ว
มีอยู่
เขาอันเฮ็ดเป็นเฮ็ดดีแล้ว
โอ้
เฮ็ดเฮ็ดดีแล้ว ช่องเจ็ดเฮ็ดดี
อันคันช่อง 3 นี่สิเหยียบกระเดื่องมาก่อนนี่
เออ เออ เออ
ตึกตึกมาก่อน
คุ้มค่าทุกนาที
ดูทีวีสีช่อง 3 โอ้ยเสียวแบบนี้
คันแฟนทีวีกัน ปะดุปะดุปับดุปะดับปะปะดุบดอน ฮูวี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 ฮู ใส่นะเด้อดาลี ไปแล้ว ต้าวไปแล้ว
เกาแห้ง คันบอกเกาแห้งบ่ได้อยู่รุ่นซีดีบ่รู้จัก
นาราแนนไปทำอะไรมา
เอ้า
ทำไมสวยขึ้นจังเลย
ทำอีกแล้ว บ่ได้เฮ็ดหยัง
ทำซอฟต์ขึ้นมากเลยอ่ะ
ฮะ
แล้วหยองขึ้นอีกแล้วเหรอ
กินข้าว กินข้าว
อ๋อ
วันละหนึ่งมื้อ มื้อเที่ยง
พี่ก็กินวันละมื้อเด้
มื้อใด
ก่อนนอน
<laughs> มันมาจ่อยหรอกสัน กินวันละจาน
จ้ะ
จานข้าวนี่
จานดาวเทียม <laughs> โอ้ย ทรงจอหลายอ่ะ ลูกจานดาวเทียมมันเขาไปทิมจะโดนแล้วหนีเขาบอกยูทูบแล้ว
คิดว่าทันสิพี่น้ำ
เนี่ยค่ะ เฮาอยู่แบบออฟฟิศเด้อพี่น้อง มื้อนี้ศิลปินของเฮา
น้องบุญเดือน
เราคือพนักงานนะว่าไม่ได้
เจ๊งเป่งบุญเดือน 7
อันนี้ผู้จัดการพระเอกเนาะพี่น้อง เพิ่นก็เย็บมาลัยเนาะพี่น้อง
ครอบบุญเดือน
ตาดสุดคือเซ็กซี่แท้
เดือน 11
โอ้ยชอบ โอ้ย โอ้ยเสียว โอ้ย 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 โอ้ยชอบตรงนี้มากเลย นี่
ก็แบบนี้
พระเอกแพทย์พิรพัฒน์ก็อยู่อีกห้องหนึ่งนะครับพี่น้องค่ะ เอาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องส้มนำกันนะครับพี่น้องค่ะ เนาะ
ตอนนี้
เอาพระเอกใหม่พี่น้อง ว่าได้ถ่ายลืมถ่าย พระเอกใหม่พี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิถ่าย
พี่น้องเบิ่งพี่ตับแล้วตีคนตา
ใส่
ลอยคือจังสะพานลอย
เอาเจ้าของก็ต้องอันปัดมาคาร่าขึ้นตัว
เออ มันเห็นขาวๆ
เจ้าของมาคาร่า เจ้าของบอน
มันเห็นขาวๆตรงนี้
เอาเจ้าของมาปัดมาคาร่ามันก็บอน บ่เนียนตัวเนาะ
ไม่เกี่ยว ไม่ตรงนี้มัน
ใช่
ดูดี
ๆ มึงตอนนั้น
เออ จังแก้
ไม่เป๊ะเลย
พระเอกมันคือปลารถที่สู
แรงจัง
เออ ฝากเชียร์ ช่วยเชียร์ ช่วย
แต่งเองยังสิบ่
เออ รอ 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 ให้พี่แต้วนะคะ อุ้ย พี่แต้วชุดใหม่เหรอ
ชุดใหม่เก่า
เอาลงติ๊กต็อก
ชุดใหม่เก่า
ข้อยก็หัวแต่เห็น
ชุดใหม่เก่า
<laughs> ชุดใหม่เตีย
ขอบคุณพี่หนิงที่ตัดชุดให้
ตัดชุดใส่ปิดวงบักคักเลย
พี่หนิงตัดชุดให้
<laughs> ปิดวงก็จะได้ใส่ลงกรุงเทพฯเนาะ
แฮม
ปีว่างหันนั่นชุดสั้นพี่แต้วบ่ค่อยได้ใส่เพราะว่าโชว์เพลง อ้าว ของพี่น้ำเท่านั้น <laughs> เพราะว่าปีว่างหันโซ่อันเพลงหยังก็ ซอยจนขี้หลุดมือ มันเป็นชุดยาวเนาะ ชุดสั้นเห็นแต่พี่แต้วใส่อัน เวลาลงกรุงเทพฯใช่นะ ปีนี้พี่น้องรอติดตามเด้อ แต่ละคนจะได้ร้องเพลงหยังคอนเสิร์ตพี่น้องค่ะ อ้าว มีดอกเพลงแฮมนะ <laughs> เอาไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ